สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติสาธารณรัฐเช็กซึ่งสุดยอดตำนานกองหน้าคนนั้นคือ Jan Koller เกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปีค.ศ. 1973 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 52 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมจากนั้นนะครับ Jan Koller มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 202 เซนติเมตรซึ่งเขาเกิดที่ประเทศสาธารณรัฐเช็กจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Jan Koller กันดีกว่านะครับ Jan Koller เขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าสไตล์สไตรเกอร์เป็นหลักโดย Jan Koller เป็นนักเตะที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบในด้านการเป็นกองหน้าซึ่งเขายังเป็นกองหน้าที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่แม่นยำทั้งศีรษะและเท้าและเขายังเป็นนักเตะที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่มีการเคลื่อนไหวและมีความเร็วในการหาพื้นที่ว่างที่ชาญฉลาดในระดับหนึ่งและ Jan Koller ยังมีการจบสกอร์จากการโหม่งบอลในกรอบเขตโทษที่แม่นยำสูงซึ่งการโหม่งบอลของ Jan Koller นะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆในช่วงยุคนั้นเลยและเขายังมีปฏิกิริยาตอบสนองการทำประตูที่ยอดเยี่ยมและมีความแข็งแกร่งทางร่างกายรวมถึงเขายังมีการยิงที่ทรงพลังและรุนแรงเป็นอย่างมากต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Jan Koller ต่อนะครับ Jan Koller เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1994 ในช่วงอายุวัย 21 ปี โดย Jan Koller เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรสปาร์ตาปาร์คสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสาธารณรัฐเช็กซึ่ง Jan Koller เขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นตำแหน่งกองหน้าหลังจากได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้นและเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฐานะกองหน้าดาวรุ่งเยาวชนคนสำคัญได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเขาได้มีส่วนช่วยในการพาสโมสรสปาร์ตาปาร์คคว้าแชมป์เช็กเฟิร์สลีกแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสาธารณรัฐเช็กและเช็กคัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสาธารณรัฐเช็กอย่างละ1รายการโดยเขาได้ลงเล่นกับสโมสรชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งถึง 36 นัดรวมทุกรายการและได้ลงรับใช้สโมสรสปาร์ตาปาร์คได้ 2 ฤดูกาลและซึ่งหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ.
1996 Jan Koller เขาได้ย้ายจากสโมสรสปาร์ตาปาร์คเข้าสู่สโมสรโลเคเลน สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเบลเยียม โดยในช่วงแรกของ Jan Koller กับโลเคเลนนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริง ชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรโลเคเลนได้ 3 ฤดูกาล และเขาได้ทำประตูในฐานะนักเตะดาวรุ่งชุดใหญ่ได้ 46 ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรได้ 102 นัด รวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงฤดูกาลที่ 3 ฤดูกาลสุดท้ายของเขา เขาได้เป็นผู้ทำประตูสูงสุดของลีกเบลเยียม ด้วยการทำไปถึง 24 ประตู จากการลงเล่น 27 นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น และหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช 1999 Jan Koller เขาได้ย้ายจากสโมสรโลเคเลน เข้าสู่สโมสรอันเดอร์เลชสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเบลเยียม โดยในช่วงแรกของ Jan Koller กับสโมสรอันเดอร์เลชนะครับ Jan Koller ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม และเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรอันเดอร์เลชคว้าแชมป์เบลเยียมโปรลีกแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศเบลเยียมมาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Jan Koller ลงรับใช้สโมสรอันเดอร์เลชนะครับ เขาพาสโมสรอันเดอร์เลชคว้าแชมป์เบลเยียมโปรลีกแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศเบลเยียมได้ 2 ฤดูกาล และเบลเยียมซุปเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศเบลเยียมได้อีก 1 รายการ โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรถึง 64 ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง 102 นัด รวมทุกรายการ และได้ลงรับใช้สโมสรได้ 2 ฤดูกาล ซึ่งหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแล้วนะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2001 Jan Koller เขาได้ย้ายจากสโมสรอันเดอร์เลชเข้าสู่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงแรกของ Jan Koller กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ Jan Koller เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม และเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศเยอรมันมาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้น Jan Koller เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรถึง 79 ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง 182 นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ลงรับใช้สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ถึง 5 ฤดูกาล ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 2006 ยานโคเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าสู่สโมสรโมนาโก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้สโมสรโมนาโกนะครับ ยานโคเลอร์ได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสร แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างเท่าที่สโมสรและแฟนบอลคาดหวังไว้ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ 2 ฤดูกาล และได้ลงเล่นกับสโมสรถึง 54 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นกับสโมสรได้อย่างเท่าที่ควรนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 2007 ยานโคเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรโมนาโกเข้าสู่สโมสรเนนเบิร์ก สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน ซึ่งเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่น และยังไม่สามารถพาสโมสรเนนเบิร์กรอดจากการตกชั้นลีกสูงสุดบุนเดสลีกาในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรได้ และหลังจากที่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้นะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 2008 เขาได้ย้ายจากสโมสรเนนเบิร์กเข้าสู่สโมสรคีเลียโซเวียตอฟซามาราสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซีย ซึ่งเขาได้ลงเล่นให้กับสโมสรได้หนึ่งฤดูกาลกว่าๆและหลังจากนั้นในช่วงปีค.ศ. 2009 ยานโคเลอร์ เขาได้ย้ายจากสโมสรโคเลียโซเวียตอฟซามาราเข้าสู่สโมสร AS คานสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเขาได้อยู่ลงเล่นให้กับสโมสรได้ 2 ฤดูกาล และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ 20 ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรได้ 46 นัดรวมทุกรายการ และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลที่ 2 ของยานโคเลอร์ เขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในช่วงปีค.ศ. 2011 โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 18 ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง 586 นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ทำประตูให้กับทุกสโมสรได้ถึง 245 ประตูรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของยานโคเลอร์ต่อนะครับ ยานโคเลอร์ในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติสาธารณรัฐเช็ก โดยยานโคเลอร์เปิดตัวในทีมชาติสาธารณรัฐเช็กในปีค.ศ. 1999 ในช่วงอายุวัย 26 ปี ซึ่งยานโคเลอร์ในนามทีมชาตินะครับ ยานโคเลอร์ในช่วงแรกเขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาติเท่าใดนัก เนื่องจากเขาไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติจนในช่วงอายุวัย 26 ปี เขาก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติสาธารณรัฐเช็ก โดยยานโคเลอร์ในนามทีมชาติ เขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรุกของทีมชาติสาธารณรัฐเช็กในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาให้กับทีมชาติได้อย่างมากมาย แต่เขาไม่สามารถพาทีมชาติคว้าแชมป์หรือเข้ารอบลึกๆในรายการระดับทีมชาติได้ ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ยานโคเลอร์ลงรับใช้ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับ นั่นคือการทำประตูมากสุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมชาติ ด้วยการทำไปถึง 55 ประตูรวมทุกรายการ และลงเล่นมากสุดเป็นอันดับ 6 ร่วมของทีมชาติ โดยลงเล่นถึง 91 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ และยานโคเลอร์เขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติสาธารณรัฐเช็กได้ 11 ฤดูกาล ซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2009 โดยตามจริงแล้วนะครับ ยานโคเลอร์ได้ยุติหรือเลิกเล่นในนามทีมชาติไปตั้งแต่ในช่วงปีค.ศ. 2008 แล้วนะครับ แต่หลังจากที่เขาได้เลิกเล่นทีมชาติไป ทีมชาติสาธารณรัฐเช็กได้มีผลงานที่ย่ำแย่ในช่วงนั้นจนเป็นเหตุทำให้เขาได้กลับมาลงเล่นในนามทีมชาติอีกครั้ง และหลังจากจบทีมชาติทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ เขาก็ได้ยุติการลงรับใช้ทีมชาติอีกครั้งในช่วงปีค.ศ. 2009 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของยานโคเลอร์ สุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติสาธารณรัฐเช็ก ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ